สวัสดีครับพี่ลี
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเซรั่มนะครับเซรั่มของ Artistry เครื่องสำอาง แอมเวย์ นะครับก็คือว่า
อือฮึ
เหตุผลที่เราจะต้องใช้เซรั่มปกติพี่ลีใช้เซรั่มอยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับมันก็จะบำรุงเข้าไปได้ลึกมากขึ้น อย่างนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนี้เพราะว่า มันดีกว่าสินค้าตามท้องตลาดยังไงก็คือว่าปกติเซรั่มทั่วไปนะครับที่เราไปซื้อตามท้องตลาด เราก็จะไปซื้อมามันก็จะเหมือนกันอย่างของผมซื้อมาก็จะเป็นตัวหนึ่งเราซื้อมายี่ห้อเดียวกันแต่ผิวของเรา แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์ตรงที่ว่าเราสามารถเลือกเซรั่มได้ตาม
เหมาะสม
ปัญหา ผิวของเราแล้วก็เหมาะสมของแต่ละคนเพราะว่า
อือฮึ
หน้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็เราสามารถเลือกมาได้ก็คือว่าเราจะมีขวดใหญ่ตัวนี้นะครับ เป็นเซรั่มบัสก็คือว่าเหมือนว่าเป็นเซรั่มพื้นฐานนะครับแล้วเราก็จะเลือกมา3ตัว จริงๆมีอยู่5ตัว5สีนะครับ เลือกมา3ตัวเพื่อที่จะใส่ในขวดของเรา ตามปัญหาผิวหน้า ที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็
แต่เราไม่สามารถที่จะใส่ ไปพร้อมกันทั้ง5ตัวได้
ไม่ได้มันขวดไม่ใหญ่พอ
เพราะ ใช่ใช่อือฮึ
เราสามารถสลับกันไปได้แต่ว่าเลือกได้เพียง3ขวดดังนั้นเวลาที่จะซื้อนะครับก็คือซื้อขวดใหญ่แบบนี้
แล้วแต่ อือฮึ
แล้วก็1 2 3เลือกตามสภาพผิว
อือฮึ
ชื่อภาษาฝรั่งเศสนะครับเซรั่มนะครับ
อือฮึ
personnalisé ก็คือว่า personnalisé ก็คือว่าโดยเฉพาะส่วนบุคคลเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ เราก็ มาดูกันมีทั้งหมด 1 2 3 4 5
ตามความพึงพอใจของตัวเองว่าต้องการแบบไหน
ใช่
ยังไง
อันนี้ก็เป็นเอกสารนะครับจะบอกว่าทำไมต้องใช้ เซรั่มใช้กับชุดพื้นฐานนะครับครีมกลางวันกลางคืนชุดสีฟ้า แล้วก็ ตัวนี้นะครับเราจะดูข้างกล่อง จะมีชื่อ ของ Nutrilite นะครับก็คือว่าเป็นแบรนด์ของ Amway ที่ทำกับเกี่ยวกับอาหารเสริม ก็คือว่าผลิตภัณฑ์ที่นำมาใส่สารสกัดวิตามินอะไรต่างๆที่นำมาใส่จะเป็น ของที่มาจากฟาร์ม Nutrilite นะครับ 100% นะครับ ที่จะเลือกมา มีอะไรบ้างมีเชอร์รี่นะครับเซรีพันอาเซโคล่านะครับมี cassis นะครับ thé vert หรือว่าชาเขียวนั่นเอง grenade grenade แปลว่าทับทิมนะครับ
ชิม
แล้วก็ épinard épinard ก็คือผักขม ก็ เอามารวมกันนะครับ มีสารสกัด เขาก็บอกว่าเป็น L'harmonie นะครับ entre ระหว่าง Artistry แล้วก็ Nutrilife นะครับ เขาก็จะบอกอันนี้ก็มีเรื่องสีนะครับ 5 สี Hydratation ก็คือว่า ความชุ่มชื้นนะครับ Anti-rides ก็คือว่า จะต่อต้านกระ
ริ้วรอย
ฝ้า ริ้วรอย
อันนี้ริ้วรอยอันนี้กระฝ้าตัวนี้
กระของฝ้านะครับ โอ้พูดผิด anti-rides นะครับ ก็คือเป็นริ้วรอย ใช่ anti-rides ก็คือริ้วรอยนะครับ Éclaircissant
ความชุ่มชื้น
กระจ่างใสนะครับ
อ่าฮะจ้ะ
anti-tache นะครับ ก็คือว่าเป็น
ฝ้ากระ
ฝ้ากระใช่ผมพูดผิดไปครับตอนแรก แล้วก็ rafraîchissant นะครับก็
ยกกระชับ
ใช่ ก็คือจะยกกระชับ ตัวที่ผมเลือกมา La puissance de trois sérums en un ก็คือว่า 3 ตัวนะครับ puissance นะครับ ก็คือว่าเหมือนว่ามีพลังงานที่จะเข้ามา มีอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ Rien que pour vous personnalisé rien que pour vous คือว่าไม่ได้ทำไว้สำหรับทุกคน ก็คือเราเลือกมาเองนะครับ อย่างนี้ผมเลือกให้ก็คือว่า
เหมือนเราพึงพอใจตัวไหนเราเลือกของเราเองได้
เป็น ใช่ ดังนั้นก็คือจะเป็น personnalisé นะครับ
อือฮึ
เลือกขึ้นมาก็คือว่าเรามีเซรั่มพื้นฐานอยู่ แล้วก็มาเปิดกล่องดูนะครับว่า เป็นตัวเป็นยังไงตัวเซรั่มพื้นฐาน เปิดออกมา นี่นะครับ เป็นเซรั่ม de base นะครับ เซรั่มพื้น
ขวดเล็กเหมือนกันนะก็เล็ก
ใช่ แล้วก็อันนี้จะเป็น ฝานะครับ
อือฮึ
เนี่ยนะครับ เราก็ดูจะมีน้ำใสๆอยู่ อันนี้เป็นเซรั่มพื้นฐานส่วนผสมนะครับ เราต้องใช้ตัวนี้ แล้วก็3ตัวนี้ เดี๋ยวช่วยผม แกะออกมาจากกล่องนะครับ
สองตัวนี้คือจะเข้มข้นทุกตัวที่เราต้องมาผสมกันใช่
ใช่ต้องมาผสมกันนะครับ ช่วยผมแกะออกมาหน่อยนะครับ แกะออกมาทั้ง3ตัวเลย นี่นะครับ แล้วก็มาเลือกดูกัน อันนี้ hydratant นะครับ เราก็จะแกะฝาตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของฝากดนะครับ แล้วก็ส่วนของ ตัว
ที่เราจะผสมเข้าไป
ใช่ เพราะว่าเหมือนว่า เดี๋ยวตรงนี้มันมีเซรั่มเข้มข้นอยู่ข้างใน พอเราผสม
สามตัว
เข้าไปแล้ว
อือฮึ
มันก็จะไปผสมกันแล้วเราจะทิ้งตัวนี้นะครับ 3 ตัวแล้วเราก็จะแปะว่า เราผสมตัวไหนไปบ้าง อย่างอันนี้นะครับ ตัว H นะครับ Hydratant นะครับ เราแปะตัว H ไปก่อน
ความชุ่มชื้นใช่
ใช่เหมือนว่าครั้งเนี้ยเราใช้เซรั่ม
อืม
ขวดนี้ เราบำรุงอะไรไปบ้าง แต่เราก็จะได้จำได้ว่าเดี๋ยวคราวต่อไปนะ เราอาจจะแบบว่าเพิ่มบำรุงตัวอื่นเข้าไป คราวนี้ยกกระชับแล้ว เขาน่าจะแบบว่าต่อต้านริ้วรอยอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
มีตัว H นะครับ ที่ผมแปะไปนะครับ แล้วก็มีตัว F นะครับ นี่นะครับตัว F แปะเข้าไปเราจะได้
ตัวนี้ตัวยกกระชับใช่ไหมตัว R ตัว F
H Hydratant นะครับ แล้วก็ตัว
อือฮึ
F ก็คือ ตัว ยกกระชับนะครับ 2 ตัวแล้ว แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับ
ก็จะเป็นตัวกระจ่างใสไม่ใช่
B
ใช่
ตัว B ตัว B นะครับ
ไม่
Éclaircissant นะครับ ก็คือว่าให้หน้ากระจ่างใสนั่นเองนะครับ แล้วก็แปะ
ไม่ใช่ตัวนี้เหรอกระจ่างใส
ตัว B เข้าไป อันนี้ Anti-Tache นะครับ ไม่ใช่นะครับ
อ๋อ พี่ก็มองว่าตัวนี้คือ ฝ้ากระตัว F
ไม่ใช่นั้นยกกระชับนะครับ ต้องคอยดู
เพราะสีมันจะเข้ม เหมือนแบบเหมือนฝ้ากระไงสีเข้มบนใบหน้าเรา
ไม่ใช่ เราต้องดูว่าอันนี้เป็นตัวอะไรตัวอะไรนะครับ ก็แปะแล้วตามสามอันนี้แล้วเพื่อคราวนี้เราบำรุงตัวนี้ไปแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะได้เปลี่ยนการบำรุงบ้างอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเรา
อืม
สามารถเปลี่ยนได้ตามสภาพผิวนะครับเพราะบางทีฤดูหนาวกับฤดูร้อนก็ต่างกันอะไรอย่างนี้นะ
อืม
บางทีแบบฤดูหนาวผิวเราจะแห้งมากขึ้น แต่ฤดูร้อนบางทีแดดออกแล้วก็จะ เหงื่อออกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเวลา
แต่ของพี่อะฤดูร้อนมันก็แห้งนะเพราะว่ามันจะแตกต่างสภาพอากาศจะแตกต่างจากบ้านเราไง
ใช่เข้าใจ
มันร้อนชื้น
ดังนั้นก็คือเหมือนว่า ขึ้นอยู่กับว่าผิวของแต่ละคน
ใช่ใช่ใช่
เราก็จะเปลี่ยนไปถ้า พี่ลีผิวแห้งก็บำรุงด้วยชุดผิวแห้ง แล้วก็ตัวนี้อาจจะขาดไม่ได้ Hydratant อะไรอย่างนี้นะครับตัว H
ความชุ่มชื้นใช่ปะ
ชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้า ผิวเราแห้งจะเป็นบ่อกเกิดของริ้วรอยอันแรกเลย อย่างดีคือยังไง ถ้าเราไม่ได้ใช้เซรั่มยังไงเราก็ต้องบำรุง
อือฮึ
ผิวด้วยชุดพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ลีลองผสมดู เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าผสมยังไงนะครับ เราเปิดฝาตัวนี้ง่ายๆนะครับ ง่ายนิดเดียว เปิดฝาออกมา อันนี้จะเป็นเซรั่ม ลองดม เป็นยังไงบ้างครับ มีกลิ่นหรือเปล่า
ไม่ ไม่มีอะกลิ่นไม่มีหรือว่าเล็กได้กลิ่นอะไรไหมแต่พี่ไม่ได้กลิ่นนะ
ไม่ได้กลิ่น ได้กลิ่น
อือฮึ
อันนี้มันเป็นฝาเกลียว
อันนี้มันจะ อือฮึ
ลอง
อ๋ออืม
บิดเข้าไปนะครับ ให้สุด
อือฮึ
เดี๋ยวพี่ลองบิดดู ใส่ อย่าให้หกนะครับ สุดแล้วหรือยังครับ
สุดแล้วค่ะแล้วเราก็กด
บิดไปสุดแล้ว แล้วก็ย้อนกลับมาดูสังเกตข้างล่างนี้นะครับ
อือฮึ
เนี่ยนะครับ พุ่งลงไปแล้วนะครับ แค่นี้ไม่ต้องเขย่าลงไปหมดเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เซรั่มลงไปหมดแล้ว เป็นเซรั่มที่สดวิตามินอะไรที่เพิ่งมาไม่ใช่ผสมแล้ว แล้วก็ค่าด้อยวิตามินซีด้อยลงไปเรื่อย อันนี้คือผสมสด ใช้ได้ที่มือเราเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทำเหมือนเดิมนะครับ ลองบิดให้สุดดู ผมว่าผมขายครีมทามือได้อีก1ขวดนะ บิดปิดสุดแล้วนะครับ บิดเปิด บิดเปิดนะครับ ช้าๆ รู้สึกไหมว่ามันพุ่งลงไป
อือฮึ
เนี่ยนะครับ ตัว brightening นะครับ ลงไปแล้วนะครับ Éclaircissant ลงไปแล้วเห็นไหม ไม่เลอะ ไม่หก ไม่อะไรเลย ลงไปทุกหมดทุกหยด
ทุกหยดไม่มีเหลือ
ใช่ ไม่มีเหลือนะครับ ตัวต่อไปยกกระชับนะครับ ตัว F นะครับ
ของสดใหม่เหมือนหยุด หลุดออกมาจากห้องทดลอง
ปิด ใช่ ปิดสนิทแล้ว แล้วก็เปิด บิดเปิดออกมา รู้สึกใช่ไหมว่ามันพุ่งลงไป ไม่ยากใช่ไหมครับ เนี่ย เรียบร้อยครับ เปิดออกมาได้เลย
อืม
เนี่ย 3 ที่ถามว่าใส่ทั้ง5อันเลยได้ไหม
มันจะพุ่งกระฉูด
ใช่
จากห้องทดลองของเราเอง
ก็ไม่ได้เพราะมันเต็มแล้ว อย่างนี้นะครับ พออันนี้ใส่ 3 ขวดเต็ม โอ้ มีพุ่งออกมานิดนึง
ใช่ค่ะ นี่เราอยู่ในห้องแลบใช่ไหมคะอือหือ
ทาได้เลย โอ้หยด
อุ้ยเสียดายอ่ะ
ก็
เราอยู่ในห้องทดลองค่ะ เสียดายนะเนี่ยอะไรไอ้ตัวนี้คือ ยกกระชับใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็คือ
อืม
ผสมกันเรียบร้อยแล้ว
จาก50ก็จะเหลือ25นะคะ
แล้วก็ปิดฝาปิดยังไงก็คือตัวนี้นะครับที่อยู่ในกล่องมาให้ ก็ใส่ลงไป
แล้วเราก็เขย่าขวดนะ
มันผสมเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ไม่ต้องเขย่าเลย
ขอทิชชู่ตรงนั้นหน่อยนะครับเดี๋ยวผม เช็ดทำความสะอาดนิดนึง
เล็กใช้ขวดนี้ใช่ไหม ถึงทำให้หน้าแบบว่า
ใช่เพราะว่า
พักผ่อนไม่พอแต่หน้าเธอก็เหมือนแบบเต็มที่มาแล้วค่ะ หน้ากระจ่างใส
หน้าดีขึ้นนะครับพอเหมือนเวลาใช้แล้วรู้สึกได้ว่าถ้าเราใช้ชุดพื้นฐานอย่างเดียวก็ระดับหนึ่งแต่ถ้าใช้เซรั่มมาผมก็เลยพยายามคิดว่า
ผิว
ไม่ใช่พยายามคิดว่าคือสิ่งที่ทำคือสลับกันใช้เซรั่มตัวละหนึ่งตัวละหนึ่งเดือนละหนึ่งอันเดือนละหนึ่งอัน เดือนละหนึ่งอันนะครับเป็นการบำรุงแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าสิ่งที่ได้ก็คือว่าเห็นความแตกต่างนะครับ เหมือนแบบว่าใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าเราดีขึ้นนะหน้าเรานุ่มขึ้นนะกระจ่างใสขึ้น อะไรอย่างนี้นะครับการที่เราบำรุง ตลอดไปตลอดทุกวันทุกวันทุกวัน เช้าเย็น เราก็บำรุงได้ตามสภาพผิวเรานะครับเราก็เปิดแบบนี้ขึ้นมา เราก็ทาที่หลังมือนะครับ ลองทาดู บิดอันนี้มันเป็นระบบล็อกอยู่นะครับ นี่นะครับ ล้างหน้าเสร็จ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ว่า สิ่งที่ต้องใช้ อันนี้เขาก็จะอธิบายว่าตัวไหนจะเป็นยังไงบ้างนะครับสีฟ้าสีเหลืองสีขาวไม่ใช่สีเหลือง สีน้ำตาลนะครับก็คือว่าจะเป็นชุดพื้นฐานเสร็จ
อือฮึ
แล้วก็ลงตัวนี้ชุดล้างหน้าที่พี่ลีใช้อยู่ใช่ไหมครับตัวนี้นะครับล้างหน้าเสร็จ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะใช้โทนเนอร์ แล้วก็ลงด้วยเซรั่มตัวนี้เลย
อืม อือฮึ
แล้วก็ โลชั่นนะครับ เพื่อความชุ่มชื้นนะครับ ถ้าเราใช้ในชุดสีฟ้านะครับ หรือว่า
ตัวนี้มอยเจอร์
มอยเจอไรเซอร์นะครับ แล้วก็ครีมทาตา
มอยเจอร์แล้วก็รอบดวงตา
ใช่ หรือว่าจะเป็นลักษณะของ ผิวที่แบบว่ามีริ้วรอยนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุด use นะครับ ก็เหมือนกัน เบสิกพื้นฐานเหมือนกันล้างหน้าเสร็จ
อันนี้ 30 up อ่ะอันนี้50 up
จริงๆ จริงๆ อันนี้ก็ 20 กว่า อันนี้ 30 40 ก็เริ่มใช้ตัวนี้จะดีเลยเพราะว่าอันนี้มัน
ก็ได้ อุ้ย 30 40แล้ว50อย่างพี่อะ50 up
ใช้ตัวนี้แล้วหน้านุ่มกว่า มันแตกต่างกันเยอะนะครับ เพราะว่า
อืม
อันนี้มันบำรุงเรื่องริ้วรอยด้วยนะครับ ความชุ่มชื้นด้วยริ้วรอย ตัวนี้มันจะเห็นผลมากกว่า อันนี้ครีมรอบดวงตา
อืม อืม
ราคานี้จะสูงกว่าพื้นฐาน เพราะว่ามีส่วนที่ จะบำรุงผิวมากขึ้นสำหรับคนที่อายุมากขึ้น
อืม
ใช้แล้วเห็นความแตกต่างนะครับ Hydratation ก็คือว่าเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ
อืม
La peau visiblement plus jeune นะ ก็คือว่าทำให้ผิวอ่อนเยาว์ลง ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่ขายได้ ดีเหมือนกันนะครับ ราคาต่างกันประมาณเท่าหนึ่งอะ
อืม
แต่ใช้แล้วเห็นผล ตัวนี้จะเป็นล้างหน้าออกจะเป็นใสๆใช่ไหมครับ จะหอม แต่ว่าตัวนี้จะ
ชอบ พี่แต่พี่ชอบแต่ตัวเนี้ย
เป็นโฟมเลย
พี่ชอบตัวเนี้ย
ผมชอบบางทีผมก็สลับใช้สลับสลับกันนะ
ชอบกลิ่นมันด้วยชอบมันด้วย
กลิ่นทุกตัวจะหอม
แต่พี่ ให้
เดี๋ยวนี้ลองทาดูนะครับ
อายาใช้ด้วยนะเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้มีปัญหา
ใช่ไหม ตัวโฟมล้างหน้า
ใช่ ใช้ได้ ครีมบำรุงก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ เพราะน้องเขาเป็นวัยรุ่นแล้ว นี่นะครับก็เนี่ย
13
ทาแล้วมันจะซึม
อืม
หอมหรือเปล่าลองดมดู
ไม่มีกลิ่น
ตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะ
แต่ดีนะถ้าไม่มีกลิ่นนะแต่ถ้ามีกลิ่นนี่แบบ
บางทีกลิ่นเขาปวดหัวอีก
ใช่
ใช่ แต่กลิ่นอย่างตัวสีฟ้าที่ใช้มันจะเป็นกลิ่นเหมือนหอมแบบสปานะครับ ใช้แล้วรู้สึกแบบ
ชุดสีฟ้ากลิ่นมันโอนะ
กลิ่นอ่อนๆกลิ่น
พี่ชอบมากเลยอ่ะไอตัวสำหรับ
เนี่ย
ตัวโฟมล้างหน้า
พอทาเข้าไปบำรุงแล้วก็ ลองจับดูสิครับ เป็นไงบ้าง ชุ่มชื้น
อืม
นุ่มขึ้นไหม นุ่มนะ
ก็ เล็กใส่กระชับไปด้วยใช่ไหม
ใช่
มันจะรู้สึก
รู้สึกแตกต่างกับตรงนี้ที่ ลองดูสิครับ ไม่ที่ไม่ได้ลองลูบตัวเองจะรู้ว่าลองลูบดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผิวที่ขาดความชุ่มชื้นกับผิวที่เราบำรุงไป แล้วคนทา ถ้าแบบว่าผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้ทดลองทาก็จะ สามารถรับรู้ได้เลย
ใช่สัมผัสได้รับรู้ได้ด้วยตัวเอง
ใช่ ก็ตัวนี้นะครับที่
นะ
แนะนำที่อันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือว่าเหมือนประมาณว่า มันแตกต่างจากเซรั่มทั่วไปตามท้องตลาดยังไง จุดเด่นก็คือว่าเราสามารถเลือกได้ ตามแบบที่
เราต้องการ
ใช่ผิวของคนเราแตกต่างกันแล้วจะเป็นการบำรุงผิวที่มันมากขึ้นกว่าการใช้ชุดพื้นฐานล้างหน้าโทนเนอร์ครีมบำรุง ตัวนี้นะครับ
ใช่เพราะบางคนน่ะอาจจะชอบแบบกระชับ กระชับ ก็แบบชุ่มชื้นเราก็สามารถเลือกได้
ใช่เลือกได้เลยเราจะเลือก2อัน3อันก็แต่สูงสุด แม็กซิมัมก็คือ3อันนะครับจะเต็มพอดีนะหนักนะลองแบบอันนี้คือเต็มพอดีอ่ะเราใช้ก็กด2กด ก็อยู่ได้นานเหมือนกันนะครับ กว่าจะหมดตัวนี้นะ
แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องฝ้ากระจะเยอะมากเท่าที่เห็นนะส่วนมากคนก็จะถามมาเยอะอย่างเงี้ย
ใช่พอถึงวัย ก็ตัวนี้นะครับ
คือตัวยิ่งที่นี่นะยุโรปใน แดดแรงกว่าบ้านเราเยอะ
ใช่แดด
แรงมากแล้วก็หน้าร้อนนะแบบคนที่เนี่ยจากไม่มีกระหน้าร้อนเขาจะขึ้นแบบเต็มเลยอ่ะเขาก็บอกว่าหน้าหนาวเขาไม่มีปัญหาเลย แต่เขาจะมีปัญหาหน้าร้อน
ก็ ใช่ก็เป็นเรื่องจริงนะครับเรื่องกะเรื่องอะไรเป็นแล้วไม่หายด้วยนะแต่เราก็ต้อง
ใช่ อย่างของพี่นะแบบว่าพอหน้าหนาวมันจะไม่ชัดนะแต่พอหน้าร้อนนี่แบบชัดแบบเห็นชัดมาก
ใช่มันคือเมลานินนะครับเวลาแดด โดนผิวหน้า ร่างกายปกติก็จะคือเหมือนแบบ ปกติเราก็จะคล้ำขึ้น ใช่มันเป็นปกติแต่ว่าถ้าเราการที่เราอายุมากขึ้นนอนน้อยลงหรือว่า ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงหรือบางทีเราอาจจะอยู่ในใกล้วัยทองใกล้หมดประจำเดือนนะครับ
ไว้ทองด้วย ใช่ใช่ ใช่
คือมันก็จะ เมลานินก็คือจะทำงานของมันแต่ไม่ได้ทำงานเป็นแบบเหมือนหน้าคล้ำทั้งหมดก็จะเป็นแบบจุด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  ตัวนี้นะครับก็คือจะ ช่วยได้นะครับคือเหมือนการที่เราแบบบำรุงชุดพื้นฐานบำรุงครีมกันแดดไปแล้วแต่ว่า ระดับมากกว่า20มันต้องมีเซรั่ม ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ก็น่าสนใจหรือเปล่า
อืม
ก็นี่นะครับใช้แล้วก็เห็นผลแล้วมันก็สามารถ ใช้ได้นานนะครับ นั้นก็ ขอจบการ แนะนำ เซรั่ม Artistry นะครับตัวนี้ไว้เซรั่ม Personnalité นะครับ
ผลิตภัณฑ์ของ
Artistry ของ Amway นะครับ
แอมเวย์ค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ